ถามตอบมือถือจีนเครื่องหิ้วซื้อมาใช้ในไทยได้หรือเปล่า มีปัญหาหรือเปล่า หนึ่ง ครับ บริการ Google Service อย่างพวกแอป YouTube Map Drive Gmail Photo ใช้ได้ไหมคำตอบคือลงได้แล้วก็ใช้ได้ทุกรุ่นครับ ยกเว้นยี่ห้อที่โดนแบน ถ้าไปที่หน้าการตั้งค่ามือถือจะมีให้เปิด จี เอ็ม เอส อยู่ แล้วเราก็จะติดตั้ง Google Play มาลงแอปต่อได้ตามปกติ สอง ซื้อเครื่องหิ้วจะโดนล็อกโซนไหมคำตอบคือโดนบางยี่ห้อครับ อย่างที่เคยเจอจะเป็นแบรนด์ OnePlus เพราะว่าจะมีการล็อกให้ใช้ได้เฉพาะซิมในจีนเท่านั้น ส่วนค่ายอื่นยังไม่ค่อยเจอปัญหาครับ ส่วนมากเอาใส่ซิมไทยได้ตามปกติ สาม ใช้สัญญาณในไทยได้หรือเปล่าใช้ ห้าจี ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ครับ มือถือเดี๋ยวนี้รองรับคลื่นความถี่ได้กว้างมากขึ้น เอาเครื่องจีนมาใช้ในไทยก็ใช้ได้ถึง ห้าจี แต่อาจจะมีความแตกต่างเล็กน้อยที่ทำให้ประสิทธิภาพสัญญาณไม่เท่าเครื่องที่ทำมาขายในไทยโดยตรง สี่ ตัว โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการเอามาใช้แล้วเป็นยังไงคำตอบคือ โอ เอส เครื่องจีนจะดีกว่าครับ เพราะว่าระบบที่ใช้ในจีนจะเป็นตัวล่าสุด ได้อัปเดตไวสุดก็เลยจะลื่นกว่า ห้า มีฟีเจอร์ไหนใช้ไม่ได้ไหมคำตอบคือมีครับ มี Android Auto ที่ใช้เชื่อมกับรถยนต์ไม่ได้ แล้วก็ตัวแชร์ไฟล์ Quick Share ระหว่าง Android ด้วยกัน ตัวนี้จะไม่มีครับจะมี